เอส ปั๊บอะไรลูก
ใครมารับปั๊บวันเนี้ย
ใครมารับปั๊บ
ไอ้อ้วนไอ้พี่อ้วนมารับเหรอ
ปั๊บ
อะใครมารับปั๊บ
ปั๊บป้าที่ไหนแกล่ะไม่มีสักคนหนึ่งภูมารับมาม่ามารับ ตานจ๋า
ไอ้โลมารับ
ไอโลก็มา เอาลูก
วันนี้เป็นไงกินข้าวเยอะไหม ห้ามไปเล่นที่มันเปียกนะลูกนะดูโอเวอร์โรลของภูมิสกปรกเลยเห็นไหมนั่นน่ะ ทิตาพอดิเบี้ยนนั่นน่ะสกปรกอ่ะ ขากางเกงอ่ะเปียก
มือหนูอยู่ไหน
ออกไปเดี๋ยวน้องก็อยากตามเข้าไปอย่าไปเล่นมันประตู รอเห็นไหมน้องเห็นไหม โย เดปิกัมมาดอรันอ้าว
เมื่อกี้ครูเห็นเราหรือเปล่าอ๋อเห็นแล้ว
เห็นแล้วที่เอารถวางอ่ะ
หนูก็ว่างั้นมีใครเห็น
ไปใส่หมวกกัน
ใส่หมวก เด็กอุ่นน่ะจิ้มตาเลยไหมอยู่นิ่ง
ถุงมืออยู่ไหน
Varför ser det ut som att pappa får fyra bullar här?
ฟีระบุล
Bullar här uppe.
ดูอย่างนี้มันเด็กผู้หญิงนะปั๊บแกอะ ผมยาวแล้วไม่ต้องตัดหรอก
ก็คน เพื่อนหนูอ่ะหนูให้ดูรูปอ่ะผู้หญิงเหรอ
วิหน้าหวาน
ผู้ชาย อ่ะเขาจะใส่
หน้าหวานขายเหี่ยน
ใส่ดีใส่
เพื่อนน่ะเพื่อนน่ะทักผู้สาวเพิ่นทักผู้สาวเฮ้ยเพื่อนได้เหียนเพื่อนน่ะเฮ้ยผู้สาวเหรอ อ๋อ
บ๊ายบายก่อน
อุ้ยน่ะเพื่อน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 น่ะ โอ้ยเขาเลยสิตื่น อันวิธีจีบสาวของสันบอกปั๊บเพื่อนน่ะอุ้ยเขาลากันดูดู
Ja, vad tokig va?
บายบายก่อนส่งจุ๊บให้สาวกันเร็ว บายบาย
Jag tror kanske på pappa.
ไหนไหนปั๊บไหน ไหน
ไปชนประตูทำไม
เฮ้ยแกไป
Eller en kompis eller?
เออ
Jag tror det. Det är på flickvän kanske.
Jag måste se att han springer rakt eller han
ถอยออกจาก